โอม33สาว แม่เพิ่งห้าเมียงเจิง กูจักมนใส่เนื้อหนัง หือนางแกว่ง กูจักแกว่งเขี่ยนาง หือนางไหว แม้นว่ากูไปตกย่านน้ำกว้าง หือคิดถึงกู โอมสาวหมติด ติดหื้อมันเหมือนตัง จังหื้อมันเหมือนเชือก เชือกหื้อมันเหมือนเครือ มึงอยู่มิได้ร้องไห้มาหากู นอวน นอเวียน นอสถิต นอสะเกียว นอเวียนมาหากู โอม33สาว แม่เพิ่งห้าเมียงเจิง กูจักมนใส่เนื้อหนัง หือนางแกว่ง กูจักแกว่งเขี่ยนาง หือนางไหว แม้นว่ากูไปตกย่านน้ำกว้าง หือคิดถึงกู โอมสาวหมติด ติดหื้อมันเหมือนตัง จังหื้อมันเหมือนเชือก เชือกหื้อมันเหมือนเครือ มึงอยู่มิได้ร้องไห้มาหากู นอวน นอเวียน นอสถิต นอสะเกียว นอเวียนมาหากู โอม33สาว แม่เพิ่งห้าเมียงเจิง กูจักมนใส่เนื้อหนัง หือนางแกว่ง กูจักแกว่งเขี่ยนาง หือนางไหว แม้นว่ากูไปตกย่านน้ำกว้าง หือคิดถึงกู โอมสาวหมติด ติดหื้อมันเหมือนตัง จังหื้อมันเหมือนเชือก เชือกหื้อมันเหมือนเครือ มึงอยู่มิได้ร้องไห้มาหากู นอวน นอเวียน นอสถิต นอสะเกียว นอเวียนมาหากู โอม33สาว แม่เพิ่งห้าเมียงเจิง กูจักมนใส่เนื้อหนัง หือนางแกว่ง กูจักแกว่งเขี่ยนาง หือนางไหว แม้นว่ากูไปตกย่านน้ำกว้าง หือคิดถึงกู โอมสาวหมติด ติดหื้อมันเหมือนตัง จังหื้อมันเหมือนเชือก เชือกหื้อมันเหมือนเครือ มึงอยู่มิได้ร้องไห้มาหากู นอวน นอเวียน นอสถิต นอสะเกียว นอเวียนมาหากู โอม33สาว แม่เพิ่งห้าเมียงเจิง กูจักมนใส่เนื้อหนัง หือนางแกว่ง กูจักแกว่งเขี่ยนาง หือนางไหว แม้นว่ากูไปตกย่านน้ำกว้าง หือคิดถึงกู โอมสาวหมติด ติดหือมันเหมือนตัง จังหือมันเหมือนเชือก เชือกหือมันเหมือนเครือ มึงอยู่มิได้ร้องไห้มาหากู นอวน นอเวียน นอสถิต นอสะเกียว นอเวียนมาหากู โอม33สาว แม่เพิ่งห้าเมียงเจิง กูจักมนใส่เนื้อหนัง หือนางแกว่ง กูจักแกว่งเขี่ยนาง หือนางไหว แม้นว่ากูไปตกย่านน้ำกว้าง หือคิดถึงกู โอมสาวหมติด ติดหือมันเหมือนตัง จังหือมันเหมือนเชือก เชือกหือมันเหมือนเครือ มึงอยู่มิได้ร้องไห้มาหากู นอวน นอเวียน นอสถิต นอสะเกียว นอเวียนมาหากู โอม33สาว แม่เพิ่งห้าเมียงเจิง กูจักมนใส่เนื้อหนัง หือนางแกว่ง กูจักแกว่งเขี่ยนาง หือนางไหว แม้นว่ากูไปตกย่านน้ำกว้าง หือคิดถึงกู โอมสาวหมติด ติดหือมันเหมือนตัง จังหือมันเหมือนเชือก เชือกหือมันเหมือนเครือ มึงอยู่มิได้ร้องไห้มาหากู นอวน นอเวียน นอสถิต นอสะเกียว นอเวียนมาหากู